สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ สงสัยวันนี้พี่ตั้มจะไม่กลับบ้านแล้วเนาะ
ฮะ
ป๊าดพี่ตั้มดูก่อน อันเนี้ยร้านที่พี่ทนายพามา
ว้าวโอเค
อันเนี้ยแหละของแปลกพี่ตั้ม
แปลกเลยนะ
อันเนี้ยแหละของแปลกส้มตำ
ตำกระเทียม
ตำกระเทียม
ตำมี
ตำกระเทียม
ตำกระเทียมทอด
ตำกระเทียมทอดหอมเจียว
หอมเจียว
หอมเจียวหอมเจียว
ใช่ไหมพี่หอมเจียวเนาะ
ใส่หอมเจียวโรยถั่วลิสงกับหอมเจียวจ้า
จ้า เขาถามว่าอะไรแซบร้านเนี่ย
อันนี้
แม่ค้าแซบ
แม่ค้าแซ่บ
โอ้หนูขอบอกให้พี่ตั้มกินนี่หนูมากับพี่ทนายหนูติดใจมากคืออันนี้
มันเป็นน้ำข้นจาก ใบยะนางใบ
ใช่ แมน
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ใบยะนาง
นู่นช้อนอยู่นู่นพี่ตั้ม
ฮะ
ช้อนอยู่นู่น
ใส่ข้าวเบียร์
บ่ใส่ข้าวเบียร์เนี่ย
ต้องใส่ข้าวเบียร์
เอาข้าวเหนียวกี่กระติบเอาข้าวเหนียว3กระติบ
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวจ้ะ นี่คือ ให้ชิมเลยเหรอ
ใช่ให้พี่ตั้มชิมดูสิ
ขออนุญาตนะครับ
ให้พี่ตั้มชิม ดูสิมันจะแซ่บขออนุญาตถ่ายพี่ตั้ม
นี่
อาชิมอันนี้ก่อน
จวดไหม
จวดไหม ลองดู
มันต้องใส่ texture ของ
ใช่
หูหนูครับผม
ใช่ นี่ปลาหมึก ลาบปลาหมึก
เบิ่งเด้อบัดนี้
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเด้อ
เป็นยังไงเอา
ได้ปะ เป็นไง
อืม
เป็นไง
หอม
บอกว่า
เชื่อหนูยัง
หอมผักกระแยง
หอมผักขะแยง
หอมผักกระแยง
หอมผัก
ยามฟ้าแดงค่ำลงมา
หอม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 
หอมผักขะแยง
แอบแอบ
หอมพี่นัท
นี่ต้องอันนี้หนูยังไม่เคย
นะ
หอมผักกระแยง
กินเหมือนกัน
ยามฟ้าแดงค่ำลงมา
นี่อันนี้
ของแท้มันต้องมีผักกระแยงครับพี่น้องเอ๋ย
คือเส้นเล็กพี่ตั้ม
เส้นเล็ก
ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะสูตร
ข้าวปุ้นเส้นข้าวปุ้นเหรอ
บอเส้นเล็กเขาเรียกว่าตำเส้นหมี่
ตำเส้น
เส้นนี้
ลองดู
มาชิมด้วย
นี่ ตามด้วยหอมเจียว
อืม
นี่เอาพี่ตั้มชิม แม่ค้าบอกว่าไม่มีอะไรแซ่บกว่าแม่ค้าอีกแล้ว
ผักกาด นี่
มีผักมีเผือกพร้อม
อันนี้อะไรพี่
ฮะ อันนี้ปลาหมึกกรอบหรือหอยไม่แน่ใจ
หอยเหรอ อืม
อ่ะ
อ่ะลองดูนะ
ลองดู เป็นไง
อืม
เป็นไงที่นี่เขาเด็ดทุกอย่าง
อืม
อ่ะหนูมั่งละอ่ะ ไอ้จะลอง
คิดยังไงต้องใส่หอมเจียวเนี่ย
อ่ะ
คิดได้
ฝึกยูทูบเบอร์
ฮะ
ขอหน่อย
มาถือให้
อ่ะให้ฝากพี่ตั้มก่อนเด้อ FC
เปลี่ยนกัน
หนูจะลองชิม
ผัดกัน
อ่า
ลองชิม
อืม
ว้าว
แซ่บ
แบบ
นี่
ยังไง
ปลาหมึกครับปลาหมึก อันนี้ ที่ลำธารหลังบ้านก็มีแต่เราไม่กินวันนี้เรากินที่ข้างนอกกันนะฮะ
หลังบ้านเราเลี้ยง
บ้านเราเลี้ยงปลาหมึกไว้นะฮะ
อืม
นี่ครับผม
ฝากนั่นเป็นก็ดูฝากเดินตามฝาก
เป็นไงถึงไหม
ถึงพี่ขอผักแก้มหน่อย
ถึง ถึง
ไม่มีจ้า
ขอหอมขอหอมแม่ค้าหน่อยจ้ะ
ก็หอม
อะไรนะคะ
หอม ผักสลัดอ่ะ
อ๋อ
นะ
ได้จ้า
ว้าวโอเค
เป็นไงพี่ตั้ม
อืม
หอมปะ
สุดยอดอร่อยมาก
เนี่ยขอหอมอย่างเงี้ยเนี่ยหอมใบหอมเนี่ย หอมปอม
อะไรนะเขาเรียกสลัดนะ
เขาเรียกสลัด
อากาศหอม
ผักกาดหอม แซ่บมากขอบอก FC แซ่บมาก
ขออนุญาตนะครับกินโค้กนำวันนี้
กินโค้กก่อน
เขาก่อน
เติมพลังก่อน
มาไอลอง ปลาหมึกไม่ตาย
หอมงี้เหรอ
ไปเนี้ยไปอย่างเนี้ย
อันนี้ก็เอา
มาแล้วค่ะ
เจ้าสื่อสารกับกู
มาก อะไรอ่ะ
ผักสลัด
ผักกาดหอมผักสลัด
อันนี้ก็เอา
อ๋อผักสลัด
เจ้าไปบอกขอหอมเพิ่นก็ให้หอมเลยเนาะ
ไม่เป็นไรอันนี้ก็เอา
เอาได้ก็เอา ขอหอม
จวดจวด
สวยมาก
นี่เลย พี่น้ำแข็ง ของผมได้แก้วนี้ละ
ได้แล้วบอก
อืม ให้ อาริคาโตะ
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ FC ไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวตามจ้ำไม่ทัน
นี่น้ำเปล่าดิ
ขอบคุณครับ
แดกไม่แดกแดกไม่แดก
ร้านนี้นะคะ FC ทุกท่านนะคะมีขนมหวานด้วยใช่ไหม เผ็ดแล้วต้องมีหวานวันนั้นเรากินกล้วยบดชีมะพร้าวอ่อนแซ่บมาก แต่วันนี้ไม่มีใช่ไหมคะ
ลิขสิทธิ์
ฮะขอเปิดเพลงบอก ขออนุญาตนะคะบุกค่ะ ตีหลังครัวแม่ค้านะคะ FC ใส่อะไรมั่งเนี่ยพี่
เนี่ยชื่อร้านเนี่ยครับแหลกไม่แหลก
แหลกไม่แหลกค่ะลูกค้า
ชื่อร้านแหลกไม่แหลก
ตั้งเองเหรอคะเนี่ย
ตำเองจ้า
ตำเองตั้งเองจะแหลกก็แหลกแหลกไม่แหลกก็แหลก <laughs> ต้องแหลกเพราะมันอร่อยอะ
แหลกไม่แหลกบายปากหมาหน้าหนวดดูดิ้
ขออนุญาตขออนุญาต โอ ยอันนี้ตำอะไรพี่
ตำป่าจ้า
ตำปลา
ครบสุดท้ายแล้วนะท่าน
สุดท้ายแล้ว
ครกสุดท้ายเพราะว่าจะปิด5 โมง
ครบสุดท้ายแล้วครับ
ใช่ค่ะปิด5 โมง
ใช่ ปิดเป็นเวลาเป๊ะเลยเหรอพี่
เป๊ะเลยค่ะ
โอ้โห ตายแล้วถ้าหนูมาช้าอีกนิดหนูอดกินใช่ไหม
4:60
ใช่ค่ะ
โอ้ย
ปิดร้าน5 โมง เปิดร้าน5 โมง 1 นาทีครับผม
ใช่ เกือบไม่ทันกิน
พี่ปื้มเปิดปั๊บ
5 โมง 5 โมง 1 นาที 30 วิค่ะ
สงสัยละ ค่ะ
เราคือเปิด
สงสัยเราจะรุ่นเดียวกันมั้งเนี่ย90เนี่ยฟังเพลงอลิสมันเนี่ย หรือฟังไปงั้นแหละ
กลางวันร้านส้มตำ
เพิ่งอายุ 25ค่ะแต่ชอบฟังเพลงเก่าเฉยๆ25 จ้า
อ๋อเพิ่งอายุ 15อ๋อ 25จริงอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ
ห้ามเถียง้ห้ามเถียง
ยหน้าหวานจริงๆ <laughs> โดนแน่อยู่ใกล้ไม่ได้โดนสัก
5 โมงปิด 5 โมงนะครับ
ใช่ค่ะ
ฝากร้านเลยครับร้านอยู่ตรงไหน
ร้าน
เดี๋ยวดู
อยู่ทางมาสนามบินสกลนครจะเลยโต้รุ่งบรรทัดมานิดนึงค่ะ
โอเคเสร็จ
อยู่บ้านลุงพัฒนาซอย4หน้าปากซอย
ค่ะ
โอเคกินส้มตำจอดรถง่าย
ค่ะ
จ้า
ร้านนี้มีพร้อมนะคะ FC นี่ นี่ เดี๋ยวหนูมารอบที่แล้วหนูไม่ได้ถามน้ำปลาร้าอันนี้น้ำปลาร้าพี่ทำเองใช่ไหม
ทำเองค่ะปรุงเอง
ถ้า FC หนูอยากจะสั่ง
ก็ตามเบอร์โทรเลยค่ะ
ตามเบอร์โทร
ส่งแฟดเพราะว่าแม่ค้าทำแฟดด้วยแฟดโฮม
เดี๋ยวละเดี๋ยว ฮะ
ส่งแฟดค่ะเพราะแม่ค้าทำแฟดโฮมด้วย
อ๋อ ทำแฟลตโฮมด้วย
ครับ ใช่
FC ใครอยากสั่งปลาร้าเดี๋ยวหนูขอเป็นตัวแทนได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้นะคะได้นะคะ FC เนาะเออ น้ำอะ
ถ้าลูกค้าอยู่กรุงเทพก็มีสาขากรุงเทพอยู่นะคะ
อ๋อมีสาขากรุงเทพด้วย
สาขากรุงเทพอยู่ที่
ที่
จุฬาค่ะ
จุฬา
จุฬาที่หนึ่งแล้วก็รัชดาอีกที่หนึ่ง
อันเนี้ยสามารถไปยำขนมจีนได้เนาะ
ใช่ค่ะยำแกงหน่อไม้ก็อันเนี้ยนะคะ
ยำ อ๋อแกงหน่อไม้อันนี้
ใช่แกงหน่อไม้ตำยำ
อ่ะ เดี๋ยวหนูจะซื้อกลับบ้านไปลองนะ FC เนาะและหนูจะขอเบอร์พี่เขาไว้ใครอยากได้เชิญนะคะ
ได้
FC เนาะโอ้มีครบทุกอย่าง
เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ
เหรอเหลือไม่เยอะแล้วนะ FC นี่นะคะร้านนี้เลยค่ะร้านที่คุณทนายพามานะคะ FC จัดไปขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ